มาถึงช่วงนี้บ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมกับช่วงของเรื่องดีๆ วีแชร์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นักท่องเที่ยวชาวเมียนมาเขาบอกเลยขอชื่นชมตำรวจไทยมากไปเที่ยวที่เพชรบูรณ์นะคุณผู้ชมฮะขี่บิ๊กไบค์เสียหลักขี่ต่อไม่ได้แต่ตำรวจไทยให้ความช่วยเหลือครับไปติดตามได้ในช่วงของเรื่องดีๆวีแชร์ครับ
วีแชร์ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวชาวไทยใหญ่หรือไตจากเมียนมากลุ่มนี้ครับเขาขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มาท่องเที่ยวที่เพชรบูรณ์ครับแต่ระหว่างทางรถเกิดเสียหลักล้มลงขี่ต่อไม่ได้ครับปรากฏโชคดีเลยเจอตำรวจสภ.นาเฉลียงที่เพชรบูรณ์เนี่ยแหละครับให้ความช่วยเหลือนำรถยนต์สายตรวจมาขนย้ายรถไปส่งถึงร้านซ่อมนี่มากันหลายคนฮะตำรวจก็ให้ความช่วยเหลือแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งนักท่องเที่ยวชาวไทยใหญ่โอ้ประทับใจมากยกมือไหว้ขอบคุณคุณตำรวจเลยแล้วก็นำคลิปเหตุการณ์นี้มาโพสต์ผ่านโซเชียลเพื่อเป็นการขอบคุณในน้ำใจของตำรวจไทยอีกครั้งนะครับผมซึ่งโพสต์นี้ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกชาวเมียนมาเขาก็ได้ดูฮะดังไปข้ามไปถึงเมียนมาเลยก็แสดงความคิดเห็นจำนวนมากขอบคุณแล้วก็ชื่นชมตำรวจไทยมีทั้งเป็นภาษาไทยแล้วก็เขียนเป็นภาษาไทยใหญ่ฮะซึ่งเราก็แปลมาแล้วฮะแปลว่าเช่นพี่ตำรวจน่ารักมากเลยนะคะตำรวจไทยใจดีจังค่ะ ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับล่าสุดทีมข่าวของเราก็เลยไปพูดคุยครับกับตำรวจสภ.นาเฉลียงสิบตำรวจเอกอนุพงษ์จันลิครับเป็นผู้บังคับหมู่สภ.นาเฉลียงนี่แหละบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสิบหกตุลาคมที่ผ่านมาบนทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับถนนสระบุรีถึงหล่มสักซึ่งเป็นช่วงที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่พอเจอเหตุการณ์พอดีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเมียนมากลุ่มนี้เขา ขี่รถแล้วไปต่อไม่ได้รถมันเสียหลักล้มลงก็เลยเข้าให้ความช่วยเหลือครับ
ก็ได้ได้รับแจ้งจากเจ้าที่ตำรวจอีกอีกนายหนึ่งครับที่ผ่านผ่านมาเหตุการณ์ก็เลยโทรแจ้งสายตรวจไปครับ ก็อยู่ใกล้พอดีครับ ก็เลยเข้าไปตรวจที่เกิดเหตุ ก็พบว่าเป็น จักรยานยนต์บิ๊กไบค์ครับ ล้มเอง ล้มเองก็ได้ให้การช่วยเหลือครับ แนะนำให้เอารถบิ๊กไบค์ไป ซ่อมที่ที่ในตัวเมืองตัวอำเภอครับ ก็เอาใส่รถกระบะตำรวจไป แล้วก็ไปส่งที่ร้านซ่อม เราก็ทำตามหน้าที่เลยครับ แล้วก็ได้รับคำชมมาก็ก็ดีใจครับ
ชื่นชมด้วยนะครับและคุณผู้ชมที่มีเรื่องดีๆแบบนี้ครับสองช่องทางนะครับ Facebook MONONews หรือส่งมาที่ ไลน์ นะครับ Good Morning Thailand หรือว่าถ่ายรูปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code แบบนี้ส่งมาได้เลยนะครับ